เป็นพระอย่างไรถึงจะได้ของดีสะสมกันก็ พระนี้ก็ เรียกกันว่าพระพุทธรูปพระอริยบุตร นอนว่าพระพุทธรูปไสยญาติหรือพระ ไสยญาติ เรียกพระพุทธรูปปางนอนว่าปางไสยญาติ ก็เป็นพระที่ หาได้ยาก อีก นะครับก็ว่าเป็นบางขุนพรหม ซึ่งจะเป็นพระบางขุนพรหมนั้นจะสังเกตอย่างไรถึงจะรู้ว่าเป็นบางขุนพรหม บางขุนพรหมนั้นผมจะบอกเลยนะครับว่าบางขุนพรหมนั้นที่จะสังเกตกันนั้นสังเกตได้ง่ายมากหนึ่งถ้าพระบางขุนพรหมนั้นจะไม่มีเม็ดมวลสารนะครับพระบางขุนพรหม ก็ จะส่งให้ดู ความ ที่ว่า เนื้อของพระบางขุนพรหม ปางไสยญาติ ก็ดู ที่ว่าหนึ่ง พระบางขุนพรหมจะไม่มีเม็ดมวลสารถ้ามีเม็ดมวลสารก็จะเป็นวัดระฆังนะครับ ซึ่งพระปางไสยญาตินั้นทุกท่านนั้นเล่นกันก็จะเล่นหาเนื้อหาที่ว่า ความสวยความงาม แต่พระองค์นี้นั้นจะมีความเก่าที่จะบ่งบอกถึงความเก่านั้นบอกโดยที่ว่าเนื้อนั้นจะ ตะปุ่มตะป่ำหรือขรุขระ ส่งเข้าไปให้ดูเนื้อหากัน เนื้อหาจะไม่เรียบไม่ตึงนะครับเนื้อหาจะย่น นะครับเนื้อหาจะย่น นะครับ พาดูเนื้อหาของพระองค์นี้ ทุกท่านจะได้รู้นะครับว่าปางไสยญาตินั้น ถ้าจะเล่นกัน ก็เล่นดูที่เนื้อหากันว่าพระความเก่าของพระนั้น ดูความเก่าแล้วจะชัดขนาดไหน ก็มาดูด้านหลังกัน ด้านหลัง นี้ด้านหลัง ก็ เข้าในกล้องให้ดู ดูความเก่า คราบที่เกาะไว้นี้ ทุกท่านนั้นจะสังเกตได้ง่ายมากและพิสูจน์ได้ง่ายมากคราบที่เกาะนั้น เราก็เอา สิ่งของอะไรที่มาขูดขูดดูว่า คราบนั้นเป็นคราบใหม่หรือคราบเก่าถ้าคราบเก่านั้นจะขูดไม่ออก จะฝังเข้าไปในเนื้อผ้าเลยนะครับสิ่งนี้ทุกท่านนั้นควรจะ รู้กันนะครับจะได้เข้าใจกันแล้วก็ องค์นี้ให้ดู จะ หยิบองค์มาเปรียบเทียบมาให้ดูก็เป็นบางขุนพรหมเหมือนกันนะครับว่า พระนั้นเนื้อนั้น จะตะปุ่มตะปักนะครับ จะไม่ตึงไม่เรียบนะครับ เนื้อหาของพระนั้น จะเห็นลาย เป็นเหมือนลายผ้าเห็นไหมครับเป็นเส้นๆก็เป็น ลายที่ออกมาจากบล็อก ของพระนะครับซึ่งพระองค์นี้นั้นถ้าสังเกตดีๆนั้นจุดสังเกตนั้นจะสังเกตได้หลายอย่างหลายสิ่งนะครับ เข้ากล้องให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ครับ ทุกอย่างนั้นจบที่ความเก่าและเนื้อหาของพระนะครับ ดูดูไว้นะครับ ซึ่งจะ ได้รู้กันว่าทุกอย่างนั้น ทุกท่านนั้นเล่น วัดระฆังหรือว่าเล่นบางขุนพรหมนั้น ความที่ว่าทุกท่านยังไม่รู้ว่า ทุกอย่างนั้นจะดูบางขุนพรหมนั้นเขาดูที่ไหนและดูเนื้อหาอย่างไรถึงจะเป็นบางขุนพรหม บางขุนพรหมนั้นจะบอกไว้ให้ทุกท่านนั้นเข้าใจนะครับว่าบางขุนพรหมนั้น จะไม่มีเม็ดมวลสารนะครับ จะไม่มีเม็ดมวลสาร ทุกอย่างนั้น ต้องดูที่เนื้อหาของพระและความ คมชัดของพระแล้วก็เนื้อว่าเนื้อ จะตึงหรือเนื้อจะเรียบนั้นก็เอามาพิสูจน์กันและดูกันและจะเข้าใจได้ไวนะครับ นี่ก็เป็นบางขุนพรหมอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็พระนี้ก็จะงอจะบิดจะเบี้ยวนะครับเพราะว่าพระ ก็นานก็สภาพก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ด้านหลังนี้ เข้ากล้องให้ดูนะครับ ความเก่าที่ คาบกูเกาะนั้นก็ แค่ดูก็ไม่ออกเพราะว่า คาบกุนั้นเป็นคาบกุเก่าจริงแต่ก็เหนียวแน่นจริงนี่ก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับองค์นี้จะได้รู้กันแล้วก็จะได้ เก็บสะสมกันนะครับเพราะว่าเป็นพระที่หายากนะครับปางไสยาสน์นี้หายากมากเพราะว่า เขาแสวงหากันก็เป็นพระชุดบางขุนพรหมนะครับปางไสยาสน์นะครับก็องค์นี้ผมให้ดู ก็ให้มาดูว่าองค์แรกกับองค์ที่สองนั้นมาให้ดูนั้นคือหนึ่ง อยากให้ทุกท่านรู้จากบางขุนพรหมนะครับแล้วก็ดูเนื้อของพระ นะครับนี่ก็ดูไปสององค์แล้วเหลือองค์สุดท้ายองค์สุดท้ายนี้ก็ เอามาให้ เปรียบเทียบดูเนื้อหากันอย่างชัดๆกันจะได้รู้นะครับว่า พระใหม่กับพระเก่านั้นจะสังเกตได้ง่ายมากนะครับพระ ความเก่าของพระนั้นซึ่ง จะดูนั้นคือดูที่เนื้อนะครับเนื้อจะ เห็นว่าจะบ่งบอกถึงอายุของพระนะครับแล้วก็มาดูที่พิมพ์ แล้วก็ดูที่ทรงพระนะครับดูที่ปลายเกศดูที่นิ้วมือแล้วก็ ดู ทั่วๆขององค์พระดูเส้น สังขากตินะครับซึ่งความคมชัดของ พระนั้นจะได้ปรากฏในสายตาของท่านท่านก็จะจำพระแต่ละองค์แต่ละอย่างได้นะครับดูนะครับเนื้อ จะ เหมือนว่าจะงอกขึ้นนะครับพระ อายุนานก็ต้องมีลักษณะอย่างนี้นะครับ คราบเก่านั้น จะเช็ดดูก็ได้นะครับถ้าใครจะพิสูจน์ก็เช็ดดูนะครับผมก็ได้ลองพิสูจน์ดูแล้วก็คราบเก่านั้นจะฝังอยู่กับเนื้อพระนี่แหละครับพิสูจน์ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ดู ความ งดงามของพระนะครับจะปราณีตมากนะครับ ก็ พุทธลักษณะของพระนั้นจะงดงาม นะครับ องค์นี้ก็ เหมือนกันกับองค์ที่ หนึ่งองค์ที่สองนะครับองค์นี้ก็เป็นองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนี้จะให้มาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นทุกอย่างนั้นก็ ดูที่เนื้อหาของพระนะครับบางขุนพรหมนั้นจะไม่มีเม็ดมวลสารนะครับ จะไม่มีเม็ดมวลสารถ้ามีเม็ดมวลสารก็เป็นวัดระฆังนะครับนี่ก็เป็นบางขุนพรหมนะครับซึ่งเก่านะครับเก่าจริงแล้วก็เนื้อหาก็ลึกจริงนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านจะดูพระแต่ละอย่างนั้นก็ ควรจะศึกษาเนื้อหาของพระนะครับ ดูความเก่าให้เป็นแล้วก็ดูพิมพ์ดูอะไรดูทรงนะครับทุกอย่างนั้นจบอยู่ในตัวท่าน